What is that? ทุกคน ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม
เล่นหยุดก่อน
<laughs> Hope to see you on the another side, brother. ขอให้เจอคุณอยู่ตรงข้ามนะพี่ชาย ว่าผมขยับไม่ได้ด้วย
อีกข้างนึง
ผมจะทำไง ผมขยับไม่ได้ แล้วมีคนกระโดดอยู่ข้างผมด้วย ป้าของผมหายไปไหนหมด บรา ผมขอ
เอาตรงคอหน่อย
ก่อนนะ
เอาคอมา
ผมมาเล่นอีกเกมเพราะว่าน่าจะไอ้นั่นมันน่าจะ ไอ้นั่นอยู่ค้างอยู่นะ ผมก็เลยไม่ค่อยเล่น ข้างในรถ นี่เหรอ คนละอันนี้ ขออันนี้ออกก่อน อันนี้คือ teleport นี่รถเหรอ อ๋อ กดรัว โอ้ย เอาไปแบบนี้เนี่ย มันกว่าจะมา โอ้ย ทำไมมันแบบนี้เนี่ย ทำไมเครื่องผมไม่แรงพอเหรอ โอ้ย โอ้ย ผมต้องย้ายแมปอีกแล้ว